สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับตัวดิฉันเอง สมัยที่ยังทำอาชีพ ช่างแต่งหน้าศพ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่น่ากลัว แต่สำหรับดิฉันในตอนนั้น มันคือศิลปะแขนงหนึ่ง คือการมอบเกียรติครั้งสุดท้ายให้กับผู้ที่จากไป ให้พวกเขาได้นอนหลับในภาพที่สวยงามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดิฉันทำอาชีพนี้มาหลายปี ผ่านร่างมานับไม่ถ้วน ไม่เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกกลัวอย่างแท้จริง จนกระทั่งคืนนั้น คืนนั้นฝนตกหนักมากค่ะ หนักเหมือนฟ้าจะถล่มลงมา เสียงฟ้าร้องดังสลับกับเสียงฝนกระทบหลังคาเป็นระยะระยะ ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ โทรศัพท์ของดิฉันก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงสูงวัย ฟังดูร้อนรนและเศร้าโศก เธอขอให้ดิฉันไปแต่งหน้าให้กับลูกสาวของเธอที่เพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ด่วนที่สุด ปกติงานด่วนตอนกลางคืนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งที่แปลกคือความต้องการของเธอค่ะ เธอย้ำกับดิฉันหลายครั้งว่า ช่วยแต่งให้น้องสวยที่สุดนะคะ น้องชอบความสวยงามมาก เขาต้องดูดีที่สุดในวันสุดท้ายของเขา น้ำเสียงของเธอสั่นเครือแต่แฝงไปด้วยความคาดหวังบางอย่างที่ดิฉันสัมผัสได้ ดิฉันรับงานและเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในย่านชานเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านไม้ทรงเก่าที่ดูใหญ่โต แต่บรรยากาศกลับวังเวงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อไปถึง คุณป้าเจ้าของเสียงในโทรศัพท์ก็ออกมารับ ท่านพาเดินลัดเลาะไปทางหลังบ้าน ซึ่งเป็นเรือนเล็กๆ ที่แยกออกมาต่างหาก ด้านในถูกจัดเตรียมไว้สำหรับประกอบพิธี มีโลงเย็นตั้งอยู่กลางห้อง กลิ่นธูปและดอกลิลลี่สีขาวที่หอมจนฉุน คละคลุ้งไปทั่วห้อง แต่กลับไม่สามารถกลบกลิ่นดินอับชื้นที่ลอยมาจากมุมมืดของห้องได้เลย และที่สำคัญ อากาศในห้องมันเย็นเฉียบ จนรู้สึกเหมือนผิวหนังจะชา ทั้งที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศสักตัว บนแท่นข้างโลงเย็นมีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ เธอยังอยู่ในชุดเสื้อผ้าธรรมดา รอให้ดิฉันจัดการทำความสะอาดแล้วแต่งตัวให้ใหม่ ใบหน้าของเธอ แม้จะซีดเซียวและมีร่องรอยของอุบัติเหตุอยู่บ้าง แต่ก็ยังคงเค้าความสวยมาก ดวงตาปิดสนิท แต่ริมฝีปากกลับเผยอขึ้นเล็กน้อย เหมือนคนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ดิฉันเริ่มทำงานตามขั้นตอนที่คุ้นเคย ทำความสะอาดร่างกายของเธออย่างเบามือที่สุด สัมผัสแรกที่รู้สึกได้คือ ผิวของเธอมันเย็นจัด แต่กลับนุ่มและหยุ่นอย่างประหลาด ไม่เหมือนร่างอื่น ๆ ที่มักจะเริ่มแข็งตัว ดิฉันพยายามใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์เข้าสู้ บอกตัวเองว่าความเย็นอาจจะทำให้ชั้นไขมันใต้ผิวหนังเปลี่ยนแปลง แต่ลึกๆในใจกลับตะโกนบอกว่ามันไม่ใช่ สัมผัสแบบนี้มันไม่ปกติ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ คือการแต่งหน้า ดิฉันเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางคู่ใจออกมา ตั้งใจจะเนรมิตใบหน้าสุดท้ายของเธอให้งดงามตามที่ครอบครัวต้องการ ดิฉันเริ่มต้นด้วยการลงรองพื้น เพื่อปกปิดร่องรอยฟกช้ำและทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอ แต่แล้ว เรื่องแปลกก็เริ่มขึ้น ตอนที่ดิฉันใช้ฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นบนใบหน้าของเธอ ดิฉันรู้สึกเหมือน ผิวของเธอมันขยับตามแรงกดเบาๆ ไม่ใช่การขยับแบบผิวหนังของคนตาย แต่มันเหมือนผิวของคนที่ยังนอนหลับอยู่ ดิฉันชะงักมือไปครู่หนึ่ง มองจ้องใบหน้านั้นนิ่งๆ แต่ทุกอย่างก็ดูปกติ ขนทั่วร่างกายเริ่มลุกชัน แต่ความเป็นมืออาชีพสั่งให้ดิฉันทำงานต่อ ดิฉันเริ่มแต่งตา เขียนอายไลเนอร์ ติดขนตาปลอม ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งมาถึงการทาลิปสติก ครอบครัวบอกว่าเธอชอบสีแดงสดเป็นพิเศษ ดิฉันจึงเลือกเฉดสีที่แดงที่สุดที่พกมา บรรจงใช้พู่กันวาดไปตามรูปปากของเธอ ทันทีที่สีแดงสดเคลือบบนริมฝีปากซีด ดิฉันได้ยินเสียง เป็นเสียงกระซิบที่แหบและพร่า เหมือนเสียงที่ถูกเค้นผ่านลำคอที่เปียกชื้น มาพร้อมกับไอเย็นที่พัดผ่านต้นคอของดิฉัน ยังไม่สวยพอ ดิฉันสะดุ้งสุดตัว หันขวับไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่พบใผอยู่เลย มีแต่ดิฉันกับร่างที่นอนนิ่งอยู่ตรงหน้า เสียงฝนข้างนอกยังคงตกกระหน่ำ ดิฉันบอกตัวเองว่าคงหูแว่วไปเอง แต่หัวใจกลับเต้นรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดิฉันพยายามตั้งสติและทำงานต่อ เก็บรายละเอียดบนใบหน้าของเธอให้สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ในใจกลับร้อนรนอยากจะรีบทำให้เสร็จแล้วออกไปจากที่นี่เต็มที แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ดิฉันกำลังปัดแก้มให้เธอเบาๆ เพื่อให้ใบหน้าดูมีเลือดฝาดขึ้นมาบ้าง ปลายหางตาของดิฉันเหลือบไปเห็นเปลือกตาของเธอ มันขยับ มันขยับกระตุกเบาๆสองสามครั้ง ก่อนจะค่อยๆ ปรือขึ้นช้าๆ ดวงตาที่ควรจะปิดสนิท ตอนนี้มันลืมขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่ง ข้างในเป็นดวงตาที่ขุ่นมัวที่จ้องมองมายังเพดานห้อง ปากของดิฉันอ้าค้าง พูดอะไรไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกสาป ความคิดที่จะวิ่งหนีหายไปหมดสิ้น เหลือแต่ความกลัวที่จับขั้วหัวใจ ดิฉันพยายามรวบรวมความกล้าที่มีทั้งหมด ค่อยๆ เอื้อมมือที่สั่นเทาไปปิดเปลือกตาของเธอให้กลับลงมาดังเดิม สัมผัสได้ความเย็นเยือกจากผิวของเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเย็นเหมือนน้ำแข็ง สวยกว่านี้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม และดังอยู่ข้างหูดิฉันเลย ดิฉันผงะถอยหลังไปสองสามก้าว ชนเข้ากับโต๊ะวางของจนของตกกระจาย ดิฉันมองไปที่ร่างนั้นอย่างหวาดผวา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้แทบจะสิ้นสติ ริมฝีปากสีแดงสดของเธอกำลังค่อยๆ ขยับ มันไม่ได้พูดเป็นคำ แต่กำลังฉีกยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่กว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆ ดิฉันได้ยินเสียงผิวเนื้อที่ตึงเปรี๊ยะ จนมุมปากทั้งสองข้างที่แทบจะจรดใบหู เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความสุข แต่เต็มไปด้วยความพึงพอใจอันน่าสยดสยอง ดวงตาที่ดิฉันเพิ่งปิดไปเมื่อครู่ กลับลืมโพลงขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้มองเพดานแล้ว มันกำลังจ้องมองมาที่ดิฉัน วินาทีนั้นดิฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว คว้ากระเป๋าเครื่องมือแล้ววิ่งออกจากเรือนหลังนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ไม่ได้หันกลับไปมองข้างหลังอีกเลย ดิฉันลาออกจากอาชีพนั้นในวันรุ่งขึ้น แล้วไม่เคยกลับไปรับงานแบบนั้นอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ทุกวันนี้การแต่งหน้าไม่ใช่ศิลปะสำหรับดิฉันอีกต่อไป มันคือความหวาดระแวง เพราะในบางครั้งที่ดิฉันจ้องมองกระจกนานเกินไป เงาสะท้อนของดิฉันจะค่อยๆ บิดเบี้ยว ริมฝีปากของดิฉันเองจะฉีกยิ้มกว้างขึ้น และเสียงที่ดังในหัวก็ไม่ใช่เสียงของใครอื่น แต่เป็นเสียงของดิฉันเองที่กระซิบถามว่า สวยพอหรือยัง